พูดชื่อนามสกุล
มีปัญหาอะไรจ๊ะชื่อ
ชื่ อธนพรพึ่งเสือค่ะ
ธนพร มีปัญหาชีวิตคืออะไร
คือ มีปัญหาชีวิตการงานการเงินหนี้สินและสุขภาพ
การงานการเงินติดขัด
ใช่
หนี้สินก็มี
ใช่ค่ะ
สุขภาพไม่ดีตรงไหนบ้าง
สุขภาพมันคือ มันปวดเมื่อยล้า
เนื้อตามตัวหรือจิตใจ
ใช่ตามเนื้อตามตัว
มีกล้ามเนื้อส่วนไหนก็จะปวดส่วนนั้นทั้งหน้าทั้งหลัง
มันส่วนมากก็จะเป็นพวกขา
พวกแข้งพวกขา
พวกขา พวกมือ
พวกมือ
เป็น มือล็อกมืออะไรพวกเนี้ย
เอาท่านเทวดา ไม่เคยมีแท้งใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่เคยไปให้เงิน ยืมเงินมีไหม
มีแต่เขามายืมเรา เราไม่เคยไปยืมเขา
เข้าใจเขายืมไปทำแท้งหรือเปล่า
ไม่
ไม่เกี่ยว
ใช่ ไม่เกี่ยว
ไม่แนะนำเพื่อนไปทำแท้ง
ไม่เคยค่ะ
ไม่พาไปไม่เกี่ยวข้องเลยแต่มีกุมารหนึ่งองค์
ไม่พาไปค่ะ จ้ะ กุมารนี่คือไปรับมาแล้วทีนี้ก็ให้คนอื่นเข้าไปแล้วไม่ได้อยู่ด้วย
ไม่รู้แหละไปรับมาใช่ไหมหนึ่งครั้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และก็ไปเข้าพิธีเชิญผีเข้าตัวพานยักษ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กี่ครั้ง
ครั้งเดียวค่ะ
เข้าไปครั้งเดียวไปทำพิธีที่เขาเรียกว่า ไล่ผีใช่ไหมสวดพานยักษ์
ใช่
ไม่ทราบว่าเกี่ยวข้องหรือเปล่าทำให้ร่างกายอ่อนแอเลยใช่ไหมในเวลานี้
ใช่ค่ะ
เจ็บปวดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เงินทองไม่มีหนี้สินมากมายท่านเทวดาช่วยชี้แจงหน่อย
ใช่ ใช่
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเหมือนที่เราเอ่ยเลยกันแหละนะที่เราเอ่ยกันนั่นแหละครับพิธีสวดพันยักษ์แหละท่านแลเป็นทางผีผ่านแหละท่านเอ๋ยผีผ่านเข้าตัวเลยนั่นแหละนะพลังงานเข้าตัวแล้วสิครามีกุมารอีกหนาแหละท่านแล
พานยักษ์นี่เขาก็เอาคนที่มีปัญหาเรื่องผีเรื่องคุณไสยเรื่องอะไรของมนต์ดำที่มีอยู่ในตัวคนเข้าไปรวมตัวกันแล้วก็ใช้วิธีเอาสายสิญจน์สวดไปสวดมาเพื่อไล่ของที่เป็นอัปมงคลออกจากตัวผู้คนที่อยู่ในงานและของนั้นยังวนเวียนอยู่รอบตัวคนหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยดวงวิญญาณเลยนั่นแหละนะก็หาที่พึ่งที่เกาะใช่ไหมล่ะครับสุดแล้วแต่ใครหนาจะเจอกันแหละท่านแล
ถ้าใครเข้าไปอยู่ใกล้พิธีร่วมพิธีก็หมายความว่าพร้อมที่จะไปรับของพวกนี้มาใส่ตัวใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยไม่มีใครบังคับใครเลยนั่นแหละนะทุกคนเดินไปยิ้มไปนั่นแหละครับเต็มใจแหละนะจะทำเช่นนั้นเอ๋ย
จำไว้ด้วยพิธีพวกไล่สิ่งอัปมงคลก็เหมือนพิธี ล้างขยะล้างจากจุดหนึ่งขยะไม่ไปไหนขยะก็ต้องออกมาอยู่อีกจุดหนึ่งเขาก็จะหาที่อยู่ในตัวมนุษย์เข้าใจยัง
อ๋อ ก็ไม่รู้เนาะ ทีแรกก็ว่า เออ เข้าไปร่วมพิธีไม่รู้
นี่ก็จะได้บอกไว้ให้รู้ไง
อ๋อ
และพร้อมจะแก้ไขแล้วนะเวลานี้ปัญหาที่เกิดขึ้นมีทั้งกุมารและสวดพันยักษ์ เราจะแก้ไขอย่างไรได้บ้าง
สวดพันยักษ์นะท่านเอ๋ยมาบวชรักษาศีลเลยนั่นแหละนะให้สัก10 วันนั่นแหละครับให้พลังงานหนาออกไปนั่นแหละ
ปิดประตูทางผีผ่านใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ไม่งั้นก็ไปไหนมาไหนผีก็จะเข้าอยู่ดี อ้าว10 วันแล้วกุมาร
กุมารอีกหนึ่งใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
อีก10 วันเช่นกันนั่นแหละหนา
2 รายการ20 วันไหวไม่ไหว
ก็ได้อยู่ แต่ว่าแต่ไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ ก็ว่าจะเลยปีใหม่ไปแล้วค่ะ
เมื่อไหร่บอกมา
ก็คง เดี๋ยวก่อน
มกราภายในมกราหรือเปล่า
มกราเดี๋ยวก่อน มกรา มกราหรือกุมภาเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่า
ไม่เกินกุมภาจะขอจ่ายให้หมด
ไม่เกินกุมภา อ่า
ไม่งั้นผีก็ยังอยู่ค้างคาอยู่
จ้ะ
เข้าใจไปไหนมาไหนระวังให้ดีเพราะว่าเป็นทางผีผ่าน
อ๋อ
และกุมารก็ยังวุ่นวายอยู่ต้องการอะไรบ้างเด็กน้อยกุมาร
ครับหลวงตา
เธอเป็นกุมารเขาส่งไปให้คนอื่นไปแล้วทำไมเธอไม่ตามไป
เออ เออ
อ้าวรับหนูมาแล้วคิดจะรับก็รับคิดจะทิ้งก็ทิ้งเหรอหลวงตามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
นึกว่าอยู่ในตัวตุ๊กตาไง
ไม่ไม่ไม่
ส่งไปก็ไปกับตุ๊กตา
มันขึ้นอยู่กับอารมณ์
อารมณ์
อยากอยู่ตรงไหนหนูพอใจตรงเนี้ยหลวงตา
ไปได้มาได้เหมือนกัน
ก็ใช่สิหลวงตา
ไปฝากใครไว้ก็ไปเหมือนกัน
มันก็ไปได้
แล้วก็กลับมาอยู่ดีเพราะบ้านเคยอยู่
ครับ ได้ไปเรียกลูกเนี่ย
จำไว้ ประเภทคิดว่าฉันเอาของออกไปหมดแล้ว ใช่ไหม
อ่า
มันคงไม่อยู่แล้ว
อ่า
เขาก็ไม่ได้อยู่ ที่ไหนหรอกเขาก็มาอยู่ในบ้านเลยไม่ต้องอยู่ตุ๊กตาก็ได้ใช่ไหม
ครับ
บางทีก็อยู่กับคนหรือเปล่า
อยู่ในนี้แหละ
อยู่กับคนไปเลย
ครับ
เมื่อไม่มี
อ๋อ
ก็จะได้กินด้วยกันไง
ตุ๊กตาแล้ว เมื่อไม่มีตุ๊กตาให้อยู่แล้วใช่ไหมอยู่กับคนไปเลย
ครับ
ไปไหนไปด้วย
ครับ
อันนี้
ง่ายดีออกมาหลวงตาเนาะ
ดีกว่า
ค่ะ
อืม
อ้าวเขาบอกว่าขอยุติแยกย้ายกัน
ครับ
ชื่ออะไรบอกมากุมาร
ชื่อเหรอหลวงตา
ที่จริงมันไม่น่าเกี่ยวข้องอะไรกุมารพวกนี้เนี่ย
อืม
หลวงตามันมีที่มาและมีที่ไปนะ
ด้วยเหตุผลอะไร
ด้วยเหตุผลที่หนูกับเขาก็มีเวรกรรมคู่กันมานะหลวงตา
พอเห็นปั๊บจะต้องปิ๊งกุมารองค์นี้
ใช่มันจะต้องเจอกันมันเคยผูกพันทั้งเวรทั้งกรรมทั้งบุญร่วมกันมาก็เลยต้องมาเจอกันนะคะหลวงตา
ถึงไม่ได้เป็นลูกก็เป็นตุ๊กตาได้
ใช่หนูอาจจะเคยเป็นลูกหรืออาจจะเคยเป็นหลานหรืออาจจะเป็นผัวมาก่อนหรืออาจจะเป็นเมียมาก่อนหรืออาจเป็นพ่อเป็นแม่มาก่อนหลวงตา
ก็เลย
จะปู่บอกหนูแบบนี้อ่ะ
ได้ช่องที่จะกลับไปหาคนที่เกี่ยวข้องกับกุมาร
ใช่ครับ
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือ เขาเรียกว่าวอนเขาเรียกอะไรวะต้องการอยากจะมีกุมารไปช่วยกิจการ
ก็ประมาณนั้นแหละคิดว่าจะพึ่งเราได้สุดท้ายแล้ว น้องก็ไม่รู้ใครพึ่งใครนะหลวงตา
อ้าวถ้าใจอยากก็เป็นกรรมได้ไหมเหมือนกัน
ครับ
โทษกันไม่ได้
ครับ
เรียบร้อยชื่อกุมาร
ชื่อกุมารครับ กุมารฉินก็ได้หลวงตา
ชิน
ฉินน่ะ
ศิลป์สอเสือค่ะ
ฉินน่ะ
ศีล
ครับ
ทรัพย์
ครับ
โอเคกุมารศีลกินอะไรบอกมา
กินไก่ย่างครับหลวงตา
ไก่ย่าง
ชอบมากเลยข้าวเหนียวไก่ย่างไม่ต้องอะไรเยอะเอานี่เอาทุกวันได้เลยหลวงตา
ข้าวเหนียวไก่ย่างหนึ่งชุดน้ำหนมเซเว่น
ครับ
เอาเสื้อผ้า
เอาเสื้อผ้าเอาชุดครับ
หนึ่งชุดเอาชุดอะไร
ชุดทหาร
ทหารเด็กหนึ่งชุด5 ถึง 7 ขวบ
ครับ
มีอะไรอีก
มีครับ
เอาอะไร
ให้ชุดดีเหรอ
ไม่ปล่อยสัตว์
อ้าว ปล่อยจานเหรอนึกว่าให้อะไรอีก
อะไรวะตะกี้ได้ยินฟุตบอลนะไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ
เอาปืนหนึ่งกระบอก
ครับ
เพื่อจะได้พกให้ดูหน้าเกรงขาม ปืนสั้น
ครับ
อ้าว ปล่อยสัตว์
ไปครับ
ว่าไป
ไปบ้านหลายฉีดตัวปลาหมอฉีดตัวพอแล้วหลวงตา
โอเคสังฆทานหนึ่งชุด
ครับ
ไหวไม่ไหว
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
พร้อม
พร้อมค่ะ
กุมภาไม่เบี้ยวแน่นอน
ค่ะ
ตามนี้
แล้วพี่เอามาเจอกันอยู่ชาติหน้าเองนะหลวงตา
ถือว่ามีกรรมต่อกัน จะได้หมดปัญหาสักทีหนึ่งเรียบร้อย ไปเปิดก๊อกให้เงินไหลเข้ามานอน
ตรงไหนครับ
ไปปิดไว้ตรงไหนอ่ะ
ไม่ได้ปิดครับมันไม่มาเอง
เอาไปกันด้วยเปล่า
ไม่ละกันมันไม่มาหลวงตา
ก็อย่าไปโกรธอย่าไปอะไรวะอย่าไปส่งสัญญาณว่า เขาเรียกอะไรวะ ไม่ต้องมั่งคั่งร่ำรวยไป
ไม่ได้เคยพูดเลยหลวงตา
คืนไม่ดีเองใช่ไหม
คลื่นมันเป็นยังไงครับ
กระแสของเด็กมันทุกข์ไง พอทุกข์ปั๊บคนจะไม่มีเงิน เพราะถ้าคนมีเงินก็จะสุขมันจะไม่ตรงกับกระแสวิญญาณ กระแสวิญญาณทุกข์คนที่มีวิญญาณอยู่จะต้องทุกข์ด้วย
มันต้องอย่างนั้นเหรอ
ใช่มันควบคู่กันไง
อ๋อมันต้องคู่กัน
ใช่ก็ส่งกระแสไปไงจะต้องไม่มีตังค์จะต้องเจ็บป่วยจะต้องทรมานใจจะต้องอึดอัดใจจะต้องหงุดหงิดจะต้องนี่แหละข้อความทุกข์แชร์กันระหว่างวิญญาณ
ครับ
ตามนี้ไปได้
ครับ
เรียบร้อย
ไปไหนอ่ะ
มาที่ไหนก็ไปที่นู่น
มามันอ่ะ
พอกลับไปก็ไปอยู่กับเขาก่อน
อ๋อ
แล้วรอกุมภาก็มาร่วมกันใหม่อีกทีหนึ่ง
กุมภาเลยเหรอ
ถามเขาดิ
กุมภาเลยเหรอ
ค่ะ กุมภา ไม่เกินกุมภาจ้ะ
พออยู่มาได้ตั้งหลายปีก็อยู่อีกสักพักนี่เป็นไร
อ่า
เหรอ
ไปเที่ยวปีใหม่ก่อนแล้วค่อยมาว่ากัน
ดีจัง
ไปกับเขาโน่น
ปีใหม่ก่อนนะหลวงตาเนาะ ถ้าอยู่ดีก็อยู่ต่อ อยู่ก็ได้เนาะหลวงตา
เขาก็คงเจ็บปวดไม่ไหวแล้วแต่ว่าอย่าไปทำให้เขาเจ็บเขาจะได้รีบมา
ไม่ได้ทำไม่ได้ช่วยรักษาอีกต่างหาก
ไม่อย่าไปรักษาเลยไม่ได้เรียนมาตามนี้
เหรอ
พวก
หลวงตาบอกช้าไปแล้วอ่ะ
<laughs> ตกช้าไปแล้วทดสอบไปแล้ว
ครับ
มันเดี้ยงไปแล้วเนี่ย
ก็ช่วยรักษา
ก็รักษาไม่เป็นก็คือทำลายไง
เหรอ
ถ้าเรียนมาก็ไม่ว่าเรียนก็ไม่เรียนนี่ไปยุ่งกับเขาอีก ตามนี้อย่าไปรักษาเขาปล่อยเขาไปตามนี้
ช่วยบีบช่วยนวดเฉยๆนะหลวงตา
มันนวดไม่เป็นจับผิดเส้นเดี๋ยวอัมพาตกินอีกตามนี้
เนาะ
ใช่
เส้นไหนที่นำมาพาดอ่ะ
<laughs> ทำไมจะไปจับมันเหรอ
ก็จะไม่ไปตั้งมันไงหลวงตา
ไม่ต้องยุ่งกันเลยไปไม่ไปยุ่งกับเขาเลยให้เขาไปเรียนเขาให้เขาเป็นตัวเขาเองนั่นแหละ
ครับ
เราจะไปศึกษากับร่างกายเขาเลย
ครับ
ตามนี้บ๊ายบาย
ครับหลวงตา
โชคดี
ลาหลวงตาก่อนนะคะ
ไปได้เอาอะไรต่อไป